บทที่ 6 ความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในขณะที่ไพลสโตซีนดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้งโลกก็เผชิญกับความท้าทายใหม่นั่นคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยุคน้ำแข็งและยุคน้ำแข็งตามมาด้วยอุณหภูมิที่ผันผวนอย่างไม่อาจคาดเดาได้โฮโมอีเร็กตัสปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้โดยเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในสภาพอากาศที่อุ่นขึ้น และในทางกลับกันก็ต้องเผชิญกับการกลับมาของยุคน้ำแข็ง ธารน้ำแข็งก้าวหน้าและถอยกลับสร้างภูมิทัศน์ตามอิทธิพลของพวกมันทะเลสาบน้ำแข็งอันยิ่งใหญ่หายไปเมื่อน้ำแข็งลดระดับลงเหลือที่ราบอันกว้างใหญ่และหุบเขาอันอุดมสมบูรณ์ไว้เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ระหว่างสมัยไพลสโตซีนทำให้โฮโมเรคตัสมีโอกาสที่จะตั้งถิ่นฐานชั่วคราวในพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้ถูกครอบงำโดยน้ำแข็งเมื่อธารน้ำแข็งถอยกลับพวกเขาก็ทิ้งดินแดนใหม่และเข้าถึงได้ง่ายกว่าไว้พื้นที่พื้นดินเหล่านี้เพิ่งได้รับการปลดปล่อยจากการกดขี่ของธารน้ำแข็งทำให้โฮโมเรคตัสมีโอกาสใหม่ในการรวบรวมทรัพยากร ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรูปแบบการตั้งถิ่นฐานของพวกเขา ในดินแดนที่เพิ่งละลายไปเมื่อเร็วๆนี้ตุ๊ดอิเล็กตัสค้นพบทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายทะเลสาบน้ำแข็งที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยน้ำแข็งละลายกลายเป็นแหล่งกักเก็บปลาและสิ่งมีชีวิตทางน้ำอื่นๆที่อุดมสมบูรณ์ทุ่งหญ้าซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งได้กลายมาเป็นทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ดึงดูดฝูงสัตว์กินพืชที่เป็นแหล่งอาหารที่เชื่อถือได้ป่าไม้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีการขยายตัวอย่างจำกัดได้แผ่ขยายออกไปทำให้มีพืชและสัตว์หลากหลายประเภทสำหรับการรวบรวมและล่าสัตว์ การตั้งถิ่นฐานชั่วคราวในพื้นที่เหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงในการปรับตัวของโฮโมเรคตัสให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงวิวัฒนาการในกลยุทธ์การดำรงชีวิตของพวกเขาได้วยชนเผ่าเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตามรูปแบบการอพยพของฝูงสัตว์กินพืชและรับรู้วัฏจักรตามฤดูกาลของพืชที่กินได้การปรับตัวนี้ทำให้พวกเขาสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่งเสริมประสิทธิภาพในการรวบรวมและการล่าสัตว์มากขึ้น ขณะที่โฮโมเรคตัสสำรวจและตั้งถิ่นฐานชั่วคราวในดินแดนใหม่เหล่านี้พวกเขาก็พัฒนาความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับระบบนิเวศในท้องถิ่นและวิธีโต้ตอบกับระบบนิเวศอย่างยั่งยืนการตั้งถิ่นฐานเหล่านี้ไม่เพียงเป็นตัวแทนของค่ายสำหรับการได้รับอาหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแหล่งความรู้ที่ชนเผ่าแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสภาพที่เปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของพวกเขา ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลระดับน้ำทะเลมีความผันผวนตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโฮโมอีเร็กตัสต้องปรับตัวเข้ากับกระแสน้ำขึ้นและลงโดยย้ายค่ายของพวกเขาไปยังพื้นที่ที่สูงขึ้น เมื่อน้ำขู่ว่าจะท่วมบ้านชั่วคราวของพวกเขาแม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ แต่ชายฝั่งยังคงเป็นแหล่งอาหาร และทรัพยากรทางทะเลอันอุดมสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีอิทธิพลต่อการแพร่กระจายของพืช และสัตว์ทำให้โฮโมเรเทสต้องปรับรูปแบบการล่าสัตว์ และการรวบรวมพวกมันพวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการระบุพันธุ์พืชที่กินได้ และในการล่าสัตว์ที่ปรับให้เข้ากับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันความสามารถในการปรับตัว และความรู้ของพวกเขายังคงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อความอยู่รอด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแต่ละครั้งโฮโมเรเทสแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งการตั้งถิ่นฐานชั่วคราวของพวกเขากระจายไปทั่วที่ราบลุ่ม และเนินเขาตามรูปแบบของทรัพยากรที่มีอยู่ในยุคระหว่างน้ำแข็งเมื่อสภาพอากาศอุ่นขึ้นพวกมันได้ผจญภัย ไปยังภูมิภาคที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ก่อนหน้านี้ ซึ่งมีพืชและสัตว์สายพันธุ์ใหม่ให้ โอกาสในการล่าสัตว์และรวบรวมสัตว์ แม้จะมีความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่โฮโมเรเทสยังคงพัฒนาอำนาจเหนือธรรมชาติต่อไปความก้าวหน้า ในเครื่องมือของโฮโมเรเทสถือเป็นก้าวสำคัญในวิวัฒนาการของพวกเขา พวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่หินแหลมคมธรรมดาเท่านั้น ตอนนี้เครื่องมือเหล่านี้มีความซับซ้อนและเชี่ยวชาญมากขึ้น ความสามารถในการถลกหนังสัตว์ และตัดไม้อย่างชำนาญกลายเป็นทักษะที่โดดเด่นของกลุ่มต่างๆ ในที่ราบลุ่ม ซึ่งมีทรัพยากรมากมาย และมีเกมที่หลากหลายชนเผ่าบางเผ่ามีความเชี่ยวชาญในการสร้างเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อการล่าสัตว์โดยเฉพาะเช่นหัวหอกที่ลับแล้ว และมีดแกะสลักอย่างเชี่ยวชาญ ในทางตรงกันข้ามในพื้นที่ป่าทักษะงานไม้กลายเป็นทักษะที่สำคัญโฮโมอีเร็กตัสสร้างขวาน และสิ่วที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขาตัดไม้เพื่อสร้างที่กำบังที่มั่นคงมากขึ้น แต่ยังสร้างเครื่องมือพิเศษเพิ่มเติมเช่นคันธนู และลูกธนูอีกด้วยชนเผ่าเหล่านี้ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิศวกรรมป่าไม้ โดยการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสภาพแวดล้อมเฉพาะของพวกเขา ความเชี่ยวชาญไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในด้านการล่าสัตว์ และการเอาชีวิตรอดในแต่ละวันเท่านั้น นอกจากนี้ยังขยายไปถึงการก่อสร้าง และการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอีกด้วยชนเผ่าในพื้นที่ภูเขาได้พัฒนาทักษะพิเศษในการสร้างที่พักพิงที่ทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้น โดยใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ในพื้นที่ชายฝั่งทะเล ซึ่งการจับปลา และการจับหอยเป็นแนวทางปฏิบัติทั่วไป เครื่องมือในการสร้างแพและเรือถือเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งถือเป็นความเชี่ยวชาญของชนเผ่าเหล่านี้ในด้านวิศวกรรมทางทะเล ความเชี่ยวชาญพิเศษเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาของชนเผ่าเท่านั้น แต่ยังสร้างปฏิสัมพันธ์ที่สำคัญระหว่างกลุ่มต่างๆของโฮโมเรเทสการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการค้าเครื่องมือกลายเป็นความจริง โดยแต่ละชนเผ่าได้แบ่งปันคันความรู้เฉพาะทางของตนแก่ส่วนรวมปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ ไม่เพียงส่งผลต่อการพัฒนาทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และวิธีการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย ในบริบทของความเชี่ยวชาญ และความร่วมมือนี้การก่อสร้างรูปแบบใหม่ได้ถูกสร้างขึ้น ซึ่งอายุเหนือความต้องการส่วนบุคคลของชนเผ่าโฮโมอีเร็กตัสไม่เพียงแต่สร้างที่พักพิงที่แข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังสร้างโครงสร้างชุมชนที่ซับซ้อนมากขึ้นด้วยเช่นพื้นที่รวมตัว และสถานที่ประกอบพิธีการก่อสร้างโครงสร้างเหล่านี้ ไม่เพียงแต่มีจุดประสงค์ในทางปฏิบัติเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างชนเผ่าอีกด้วย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรมของพวกเขา เวลาเป็นแหล่งที่มาของการสังเกตและการไตร่ตรองอย่างต่อเนื่องโฮโมอีเร็กตัสยังคงศึกษาท้องฟ้า ฤดูกาล และวัฏจักรธรรมชาติต่อไปการพยากรณ์อากาศกลายเป็นทักษะที่สำคัญเนื่องจากช่วยให้สามารถคาดการณ์การออกของฝูงสัตว์กินพืช และวางแผนการเคลื่อนที่ของพวกมันได้อย่างเหมาะสม การเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลแต่ละครั้งนำมาซึ่งโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ และความสามารถในการปรับตัวเป็นกุญแจสำคัญในการอยู่รอด ประวัติความเป็นมาของโฮโมเรคตัสในสมัยไพลสโตซีน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อต้าน และวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้ความรู้ และความสามารถในการปรับตัวเป็นอาวุธพื้นฐานในการต่อสู้ เพื่อเอาชีวิตรอดความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ความมุ่งมั่นของพวกเขามีความเข้มแข็งมากขึ้น ในการที่จะเติบโตบนโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไฟป่ากลายเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากฤดูแล้งสลับกับฤดูฝนโฮโมอีเร็กตัสได้เรียนรู้ ที่จะใช้ประโยชน์จากไฟเป็นเครื่องมือในการเอาชีวิตรอดแต่พวกเขายังต้องป้องกันตนเองจากพลังทำลายล้างของมันด้วย พวกเขาสร้างที่พักพิงที่กันไฟ และเฝ้าดูเส้นขอบฟ้าเพื่อดูสัญญาณควันที่จะแจ้งให้ทราบว่ากำลังจะเกิดเพลิงไหม้ ยุคไพลสโตซีนกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ และทางธรณีวิทยา มีอิทธิพลต่อชีวิตของโฮโมอิเร็กตัสความสามารถของพวกเขาในการปรับตัวให้เข้ากับความผันผวนของโลก และการเรียนรู้จากประสบการณ์ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จท่ามกลางความไม่แน่นอน ความยืดหยุ่นและความฉลาดของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โบราณนี้ยังคงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถของสิ่งมีชีวิต ในการรับมือกับความท้าทายของโลกที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา